ตรงไหนไม่ทราบได้แต่ถ้าไปพูดคุยกับทางการไฟฟ้าน่าจะเรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ
พักแป๊บเดียวคุณผู้ชมช่วงหน้า ไม่เรียบร้อยแน่บ้านหลังหนึ่งเขาบอกว่ามีบ้านเป็นเพื่อนบ้านเป็นตำรวจ
ค่ะ
น่าจะสบายใจใช่ไหม
อาใช่สิ
เจอสภาพนี้โอ้ไม่รู้จะอยู่กันไม่ไหวเลยไม่รู้จะอยู่กันยังไงถึงขนาดว่าเกือบจะฟาดปากกับตำรวจข้างบ้านด้วยซ้ำเดี๋ยวมาตามช่วงหน้าฮะ
อุ๊ย
ชนะได้ด้วยคู่ซักปรับไฮยีน Happy Sunshine พลังซักชนะคราบฝังแน่น สาร Active Scent Flip ไฮยีนใช้คู่กันสะอาดหอมนานตลอดวัน
ใหม่ Nivea C and AHA จัดการผิวหยาบกร้านเผยผิวดูเนียนนุ่ม มี 3 สารช่วยบำรุงล้ำลึกพร้อม AHA ช่วยผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยน เผยผิวดูใสเนียนนุ่มใน 7 วัน ใหม่ Nivea C and AHA Nivea is for skin.
ฟันโอมิเนียนแก๊งป่วนชวนซิ่งชิงโชคใหญ่ รวมมูลค่ากว่า 3 ล้านบาทลุ้นรถยนต์ New MG5 3 คันลุ้น iPad 10 65 เครื่อง และลุ้นรางวัลพิเศษ โมเดลมอลลี่มิเนียน เพียงส่งใบเสร็จผ่านไลน์หรือส่งซองเปล่าฟันโอ ถึง 4 พฤษภาคมนี้ ซื้อเลย
ทุกการเรียนรู้เล็กๆของลูก ยิ่งใหญ่เสมอ แม่ให้ทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ แล้วเลือกเสริมด้วยซีรีแลกจูเนียร์โจ๊กแซลมอน ที่มี DHA และโอเมก้า 36 ใหม่ซีรีแลกจูเนียร์โจ๊กแซลมอน
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
ชดา อร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
เนสกาแฟเบลนด์แอนด์บรู อร่อยทำถึง
ใส่ใจเหรอ
ใส่มากกว่าใจ เพราะซองนี้ต้องมีอาราบิก้าที่หอม และโรบัสต้าที่เข้มจนกลมกล่อม อร่อยทำถึงคนดื่ม Blend and Brew เขารู้กัน
กรุงเทพประกันชีวิตเชื่อว่าความใส่ใจมีได้มากกว่าในเล่มกรมธรรม์
สวัสดีครับ
แม่ ไปหาหมอกัน
เราจึงมีบริการเสริมนอกกรมธรรม์รถรับส่งไปกลับโรงพยาบาล
เสร็จงานแล้วไปรับนะแม่
กายภาพบำบัดที่บ้านและบริการดูแลผู้ป่วยที่บ้าน บริการเสริมนอกกรมธรรม์จากกรุงเทพประกันชีวิตที่คิดจากความใส่ใจ กรุงเทพประกันชีวิตเชื่อมั่นในพลังของความใส่ใจ
เนสกาแฟแจกทองแบบทำถึงรวมกว่า 30 ล้านลุ้นรับรางวัลใหญ่ซองทองคำและสร้อยทองรวม 4,000 เส้น แค่1ซองก็มีสิทธิ์ลุ้นส่งเลย ตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์ถึง 31 พฤษภาคม 2568
ใหม่ Samsung Galaxy S25 Ultra แค่กดปุ่มคลิกเดียว
Move my next schedule to tomorrow noon and send it to Jin.
ก็สั่งงาน Galaxy AI แล้วออกไปเที่ยวได้เลย เมื่อคุณสู้ชีวิต แต่ชีวิตสู้กลับเพราะอากาศไม่เป็นใจ เมื่อเป็นหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้
บรรเทาอาการหวัดด้วยดีคอลเจนดีคอลเจนมีตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาริเอตดีคอลเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพ
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
ร้อนไปไหน ไปโลตัส ไปสนุกดับร้อนสายยางสตีสพิเศษ 299 บาท เสื้อลายมิกกี้คูคูเริ่มต้น 229 บาท เย็นทุกที่ แอร์เคลื่อนที่พิเศษ 5,990 บาท วันนี้ถึง 5 มีนาคมนี้ ร้อนไปไหน ไปโลตัส
Head and Shoulder เอ๊ะมีรังแคเหรอ
ไม่มี
Head and Shoulders ช่วยขจัดรังแคและปกป้องหนังศีรษะนานถึง 48 ชั่วโมง มี Head and Shoulders มั่นใจ 100%ช่วยขจัดรังแค
สนับสนุนโดยดีมอลสนับสนุนทุกการเล่นให้ fail ได้ fail จนดีมอล
พาคุณผู้ชมไปที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะฮะคุณผู้ชมเขาบอกว่าในชุมชนเนี่ยมีบ้านหลังหนึ่งเขาเลี้ยงหมาพันธุ์ดุ
อืม
อเมริกันบูลลี่
อ๋อ
และสุดท้ายเรื่องราวจบลงซ้ำเดิมที่มันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกคือหมาไปกัดเด็กขย้ำเข้า
สุนัขที่มันมีนิสัยดุร้ายขนาดนี้มันคลาดสายตาแม้แต่นิดเดียวไม่ได้เลย
ก็หวังว่ามันจะไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยขึ้นอีกนะฮะคุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้กันต่อเรื่องของเพื่อนบ้านนี่หมาก็เพื่อนบ้านนะ
อืม
ส่วนที่นนทบุรีแม่นนทบุรีพอดีที่เดียวกันเลยแต่คนละอำเภออันนี้ไปบางใหญ่เพื่อนบ้านเป็นตำรวจโอ้โหเพื่อนบ้านสบายใจเลยชาวบ้านเขาบอกโอ้
อ้าวก็เป็นตำรวจก็ปลอดภัยสิคะ
น่าจะปลอดภัยกลายเป็นว่ามีเพื่อนบ้านเป็นตำรวจสำหรับท่านนี้เท่านั้นนะไม่ปลอดภัย ออกมาตะโกนด่าลั่นเลยเขาชี้หน้าด่ากราดไปทั่วเลยเบื้องต้นเขาบอกว่ามีการร้องเรียนไปถึงหน่วยงานต้นสังกัดแล้วนะฮะทราบเรื่องเดี๋ยวคงจะมีความชัดเจนมากกว่านี้แต่พอเราตรวจสอบไปทางโรงพักเจ้าของพื้นที่
อุ๊ย ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าไม่มีการแจ้งความ
อ้าว
พอมันไม่มีการไปแจ้งความเนี่ยเรื่องราวทางคดีมันถึงไม่เดินหน้า
มันไม่รู้จะจัดการยังไงต่อ
ประมาณนี้ฮะก็หวังว่าจะพูดคุยกันได้นะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ ส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราวเลยที่อุดรธานีมีพ่อค้าขายทุเรียนขายของเสร็จขายทุเรียนหมดแผงเลยนะกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านพร้อมกับแฟนปรากฏจู่ๆมีวัยรุ่นประมาณสัก3คนเนี่ยขี่รถมาประกบด้านข้างคุณผู้ชมดูนะดูไปตามภาพกล้องวงจรปิดเลยหลังจากนั้นดูว่าเขาทำอะไร เขาขี่มาประกบด้านข้างแบบนี้มาโดนทำร้ายแบบนี้งงเลยอ่ะ
คุณผู้ชมยังอยู่ที่เรื่องการขับรถขับราแต่เข้ามาดูในกรุงเทพมหานครเขาบอกแยกคลองเตยเนี่ยขึ้นชื่อ เช็ดกระจก
มันมาอีกแล้วเหรอ
เมื่อก่อนตอนสมัยเรียนนี่จะเจอแถวแยกห้าแยกลาดพร้าวก็มีตอนนี้คือที่คลองเตยถูกจับไปนี่กลับมาอีกแล้ว
อุ้ย
ล่าสุด คนถ่ายคลิปเขาบอกว่าพอเช็ดปั๊บไม่ให้ตังค์ลองดูพฤติกรรมที่ปราจีนบุรีเขาบอกว่าโอ้โห ที่นี่ปราจีนมันเดือดจริงๆเถื่อนสุดๆเพราะขี่มอเตอร์ไซค์มาตามทางดีๆคุณผู้ชมลองดูนะฮะถูกดักยิงก่อน
ค่ะยิงกันเด็กๆด้วย
มีหลายครั้งเลย
คุณผู้ชมมากันที่ภูเก็ตกันบ้างเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของรถราไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกแต่ว่าผู้ชายคนนี้เขาขับรถแล้วไปชนผู้ชายอีกคนปรากฏว่าคนที่ถูกชนหัวร้อนเลยในจังหวะที่ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขากำลังโทรเรียกประกันเขาทำแบบนี้ดูนะคะ
ไม่ตั้งใจ